ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาให้ชมกล้องส่องพระนะครับ ยังน่าจะยังไม่ค่อยมีใครเอามาเทียบกันแบบชัดเจนหรือว่า มาเทียบให้เห็นแบบ เป็นกิจจลักษณะนะครับสองตัวนี้แชมป์ตลอดกาล อย่าใช้คำว่าแชมป์ใช้คำว่ากินกันไม่ลงดีกว่า Nikon 10X นะ กับ Zeiss D40 นะครับ ตัวเลนส์เคลือบบางเบลารุสนะ กับ Nikon 10X โอเค เดี๋ยวผมจะมาให้ดูเลย เดี๋ยวผมหาพระก่อน เอาเป็นพระ อะไรดี เอาเป็นพระเลี่ยมดีกว่านะ พระเลี่ยมน่าจะส่อง หลายๆแบบนะ เดี๋ยวผมหาให้แป๊บนึงนะ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมหาวัตถุมงคลมาส่องเทียบกันให้ชัดๆก่อนนะ อ่ะ เริ่มกันที่ Zeiss ก่อนดีกว่า พูดถึง body ก่อนนะ body Zeiss กับ Nikon นะครับ เดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูนะ จะได้ รีวิวอย่างครอบคลุมนะครับ Zeiss ผมมีตัวห้อยด้วยนะ Nikon ก็มีตัวห้อยเหมือนกันนะครับ อาจจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะ เวลาห้อยก็เซียนก็จะห้อยกันแบบนี้นะครับ ชั่งเลยนะ ชั่งรวมอย่างนี้เลยนะ 20 กรัมนะ 20 กรัม อาจจะบวกลบนะครับ บวกลบประมาณนี้นะครับ Zeiss Nikon นะครับ 18 กรัม อ่ะ ทีนี้ เป็นข้อสรุปนะครับว่า Zeiss กับ Nikon น้ำหนักไม่ได้แตกต่างกันมากนะ น้ำหนักพอกันนะ น้ำหนักพอกัน วัสดุนะครับ Nikon เนี่ยเป็น ผมคิดว่านะ ส่วนตัวคิดว่าเป็นพลาสติกทั่วไปนะครับ พลาสติก ทั่วไปนะครับ และมีเพจโลหะนะทำให้ดูดีนิดนึง อ่ะ Zeiss body ก็เป็น ผมว่าน่าจะเป็นพลาสติกทั่วไปนะครับ เหมือนกันนะ พลาสติกทั่วไป แต่จีน่า เอ๊ะ ไม่ใช่จีน่า Zeiss D40 นะ จะเป็นทรงกล้องส่องพระที่ค่อนข้างที่จะคุ้นตาคนทั่วไปนะครับ คนทั่วไปเห็นกล้องส่องพระก็จะไหนเงี้ย กล้องส่องพระจะเป็นแบบเนี้ย รูปทรงในจินตนาการนะครับ อันนี้เป็น กล้องส่องพระทรงที่ค่อนข้างแปลกหน่อยนะ ถ้าพูดถึง คนที่ไม่ได้เป็น นักสะสมพระเครื่อง หรือว่าคนที่ไม่ได้เป็นเซียนพระนะครับ เห็นอย่างนี้ก็จะเป็นถือว่า เอ๊ะ กล้องทรงส่องพระนี่ค่อนข้างทรงแปลกนิดนึง อ่ะ ต่อไปเรามาคุยกันถึงเรื่องเลนส์ หน้ากว้างเลนส์นะ พอกันนะครับ จากการใช้จริงเลยนะครับ พอกัน ความกว้างพอกันเลยนะ ผมไม่ได้อ้างอิงจากเอกสารหรืออะไรทั้งนั้นนะครับ ผมใช้จริง เอามาพูดให้เห็นจริงๆเลยนะครับ หน้ากว้างเลนส์พอกันนะครับ พอกัน แต่ Zeiss นะครับ Zeiss เนี่ยจะเป็นเลนส์แบบ2ชั้น 2ชั้นเวลาเราส่องหลอดไฟเห็นไหมครับ จะเห็นหลอดไฟ2หลอด ใหญ่หลอดเล็กหลอดด้านหน้าโลโก้นะครับ ใหญ่หลอดเล็กหลอดอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นหลอดไฟเล็กเท่ากันนะ อันนี้เป็นด้าน DT0 นะ แต่ถ้าเป็น Nikon นะครับ Nikon จะเป็นเลนส์3ชั้นนะครับ เลนส์3ชั้นนะ สองด้านไหนเหมือนกันนะ เหมือนกัน เหมือนกันนะครับ เหมือนกันทั้งสองด้าน ทั้งสองด้าน ไม่ต้องมาเอกสารเยอะกับผมนะครับ ผมชัดเจนผม อันนี้จากการใช้จริงเลยนะ โอเค เดี๋ยวต่อไปจะมาส่องพระกัน พูดอีกเรื่องหนึ่ง Nikon มันจะไม่ใช่เลนส์เคลือบนะครับ Nikon หลอดไฟจะขาวสว่างนะ ไม่เคลือบนะครับ เลนส์ไม่เคลือบนะ ตัวส่วน Zeiss นะครับ Zeiss เบลารุสจะเป็นเคลือบบางนะ จะเคลือบออกชมพูชมพูนะครับ เห็นไหมจะออกชมพูชมพูกว่านิคอนนะ เห็นไหม โอเค มาส่องพระสมเด็จกัน ผมเลือกพระองค์นี้มาเพื่อที่จะให้เห็นชัดนะครับว่าการส่องของ Zeiss กับ Nikon ต่างกันยังไงนะ อันนี้ Zeiss ก่อนนะครับ Zeiss ก้านขาวนะครับ ส่องกันที่ เศียรองค์พระก่อนดีกว่า สอบผมจะเล็งโฟกัสที่หน้าเศียรองค์พระนะครับ เพราะถ้าผมเล็งโฟกัสที่หน้าเศียรองค์พระปุ๊บ ความชัดนะครับ ความชัดลงไปถึงพื้นไหมมาดูกัน ช่วงโฟกัสนะครับ ช่วงระยะโฟกัสลงไปถึงพื้นนะ เห็นไหมพื้นก็ชัดนะครับ พื้นก็ชัดนะ พื้นก็ชัด เห็นไหมเห็นไหม มันเป็นที่กล้อง iPhone ผมนะครับ พื้นก็ชัดนะครับ มวลสารชัดเจนนะครับ ระยะ 10x ได้มาตรฐานนะครับ ถือว่าเป็นระยะซูม 10x ที่ได้มาตรฐานนะ บางแบรนด์นะครับ ตี 10x นะ แต่ระยะซูมไม่ถึง 10x นะครับ Zeiss ถือว่าเป็นได้มาตรฐานมากนะครับ ระยะ 10x ที่ซูม 10x จริงๆนะครับ เห็นไหม มาส่องที่ด้านหลังดีกว่า ด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะ แป๊บนึงนะครับ สักครู่นะ เห็นไหมเห็นไหม 10x ที่ 10x จริงๆนะครับ 10x ที่ซูม 10x จริงๆ ชัดทั่วกัน ชัดเท่ากันทั้งหน้านะ เห็นไหม ชัดเท่ากันทั้งเฟรม ทั้งเฟรมชัดเท่ากันนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไม่มีเบลอนะครับ ชัดเท่ากันค่อนข้างที่จะชัดทั่วหน้าเลนส์นะ ต่อไปมาดู Nikon บ้าง Nikon เนี่ยจะเป็นก้านดำนะ ก้านดำอ่ะข้อดีอย่างที่ผมบอกเคยบอกไปว่าก้านดำเนี่ยทำให้สายตาเราอ่ะ เวลาส่ององค์พระแล้วด้านรอบวัตถุอ่ะเป็นสีดำอ่ะทำให้เวลาเราส่องอ่ะ ตาเราจะโฟกัสจุดที่เราโฟกัสตั้งใจจะโฟกัสจริงๆมากกว่านะครับก้านขาวเนี่ย เวลาเราส่องไปอ่ะอาจจะทำให้ตาเรารู้สึกว่าขอบมันขาวทำให้มันเกิดความฟุ้งที่ดวงตานิดนึงนะครับ ไม่ได้มีผลที่เลนส์ เป็นผลที่ความรู้สึกในการส่องมากกว่านะครับสำหรับตัวผมนะแต่ละคนไม่รู้สึกไม่เหมือนกันนะสำหรับตัวผม อันนี้เป็นก้านดำนะก้านดำเวลาส่องไปนะครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ สีแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ สีในการส่อง และนิคอนนะครับก็ชัด ทั่วเหมือนกันนะ เห็นไหมเห็นไหม ชัดทั่วเหมือนกันนะครับ ดึงพอกันเลยนะครับ ระยะ 10x มาได้มาตรฐานทั้งคู่นะ เป็นระยะ 10x ที่ได้มาตรฐานทั้งคู่นะครับ ส่องหน้าองค์พระบ้างว่าจะส่องว่าจะโฟกัสถึงพื้นไหม มาดูกันที่หน้าองค์พระบ้างนะครับ หน้าพระพักตร์ สักครู่นะครับ ชัดถึงพื้นนะ ชัดถึงพื้นไหม โอเค นี่ส่องที่หน้าพระพักตร์นะครับ ชัดถึงพื้นไหม ผมว่า ยังสู้ Zeiss ไม่ได้นะ อีกนิดนึงนะ ก็ชัดถึงพื้นนะครับ แต่ผมว่าคุณภาพอาจจะสู้ Zeiss ไม่ได้นิดนึงนะครับ Zeiss อาจจะดีกว่าหน่อยนะ เห็นไหม แต่ข้อดีของนิคอนนะครับ สว่างมาก เห็นไหมครับ สว่างมาก เพราะเลนส์ไม่เคลือบนะ แต่ Zeiss อะผมว่าโฟกัสที่หน้าพระพักตร์นะ ชัดถึงพื้นมากกว่านะ ชัดถึงพื้นมากกว่านะครับ นี่เห็นไหม โฟกัสที่หน้าพระพักตร์นะครับ ชัดถึงพื้นมากกว่านะ แต่ Zeiss สังเกตง่ายๆนะครับ สีจะเพี้ยนหน่อยนะ เพราะว่าเลนส์มันเคลือบนะ และมืดกว่าหน่อยนะ มันจะมืดกว่าหน่อยนะครับ มืดกว่าหน่อยนะ นี่ ส่องที่ด้านหลังองค์พระบ้างนะ เห็นไหมมันจะมืดกว่าหน่อย มันจะออกมืดกว่าหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นนิคอนนะ สว่างกว่านะครับ สว่างกว่าหน่อยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับสายตาผู้ใช้เลยนะครับ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ ว่าเราถนัดกล้องแบบไหน นิคอนจะสว่างกว่าหน่อยนะครับ ต่อไป2เหรียญบ้าง เหรียญในกรอบพลาสติกนะ ผมเลือกตลับที่มันมุมค่อนข้างมัวแล้วทำให้ เกิดความท้าทายในการส่องนะครับ นี่ส่องทะลุกรอบนะ โอ้ยนี่ค่อนข้างดีเลยนะ ค่อนข้าง ดีเลยนะครับ ส่องถึงพื้นไหม ส่องถึงพื้นไหม ส่องถึงพื้นเหรียญไหม นี่ค่อนข้างดีเลยนะ ค่อนข้างดีมากนะครับ อย่างว่านะครับ กล้อง2ตัวนี้ถือว่าเป็นกล้องที่ มีใช้คำว่ามีเกรดหน่อยนะครับ ไม่ใช่กล้องตลาดทั่วไปนะ เป็นกล้องที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะครับ คุณภาพก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับ ไซส์ก็ส่องถึงพื้นเหมือนกันนะ แต่อันนี้มันอยู่ที่มือผมไม่ค่อยนิ่ง แป๊บนึงนะครับ เห็นไหม ดีเหมือนกันนะครับส่องถึงพื้นเหมือนกัน สักครู่นะมือไม่นิ่ง นี่เห็นไหม ชัดเจนเหมือนกันนะครับส่องทะลุกรอบ ส่องทะลุกรอบค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันอะไรมากมายนะครับ เห็นไหม ส่องทะลุกรอบ ค่อนข้างดีนะครับ แต่เราต้องยอมรับนะว่านิคอนสว่างกว่าจริงๆนะครับเพราะว่าเลนส์ไม่เคลือบนะ เลนส์ไม่เคลือบแต่ Zeiss เป็นเลนส์เคลือบนะครับ เลยทำให้ นิคอนสว่างกว่านะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะทั้งหมดโดยรวมเนี่ย ขึ้นอยู่กับ ผู้ใช้นะครับว่าผู้ใช้ถนัดแบบไหน ถ้าผู้ใช้ถนัด Zeiss ใช้ Zeiss มานานถนัด Zeiss เขาก็จะว่า Zeiss ดีกว่า ก็จะเชียร์ Zeiss ไปถ้าคนไหนใช้นิคอนมานานถนัดนิคอนก็เชียร์นิคอนก็ต่างกัน แต่สำหรับตาผมแล้วนะครับไม่คู่นี้ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับถึงขั้นว่า มีคนมีนิคอนอยู่แล้วแล้วจะมาใช้ Zeiss ต้องขายนิคอนมาใช้ Zeiss อย่างนี้ผมว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับหรือว่าคนมี Zeiss อยู่แล้วอยากจะใช้นิคอนต้องขายเลย คุณภาพไม่ได้ดีกว่ากันถึงขนาดต้องยอมขายกล้องเพื่อที่จะเปลี่ยนยี่ห้อนะครับแต่ถ้าคนอยากลองไม่ว่ากันเราไม่ว่ากัน ถ้าคนอยากลองเราไม่ว่ากัน เพราะว่า Zeiss กับนิคอนก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างที่จะ มีคุณภาพที่ดีนะครับมีมาตรฐานเหมือนกันนะครับเลนส์กล้อง2ตัวนี้ เราพูดถึงของแท้ทั้งคู่นะครับไม่ใช่ของเก๊นะครับเลนส์กล้องที่ถูกเปลี่ยนเลนส์สับเลนส์มาเก๊ก็มีนะครับ เราต้องระวังนะซื้อกับคนที่มีความรับผิดชอบนะครับ โอเคนะ กล้องที่ถูกสับเลนส์เปลี่ยนเลนส์เก๊ก็มีนะครับ body แท้แต่เลนส์เก๊อย่างนี้ เลนส์เก๊2ชั้นก็มีนะครับเลนส์เก๊2ชั้นไฟใหญ่ดวงเล็กดวงหรืออีกฝั่งหนึ่งเล็กเท่ากันมีนะเลนส์เก๊ก็มี ต้องซื้อกับคนที่รับผิดชอบได้นะครับคนที่มีความรับผิดชอบนะ เห็นไหมไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ทั้งสองตัวนี้ก็คุณภาพใกล้เคียงกันมากๆนะ ผมว่าวิดีโอนี้น่าจะช่วยใครหลายๆคนตัดสินใจได้นะครับว่า เราจะซื้อกล้องส่องพระตัวไหนดีนะ ทั้งคู่นี้ กินกันไม่ลงจริงๆกินกันไม่ลง กินกันไม่ลงจริงเดี๋ยวผมแถมให้หน่อย นิคอนกับจีน่าคาซาจีน่า369ผมไม่ได้ระยะคนระยะมันคนละระยะอยู่แล้วสองตัวนี้ ผมให้ดูว่าเลนส์ไม่เคลือบมันสว่างกว่าจริงๆนะ ดูนะ มันจะสว่างกว่าจริงๆนะครับ ระยะนี้นะ นี่สว่างเห็นไหม สว่างแบบมีเกรดนะครับไม่ใช่สว่างฟุ้งเหมือนกล้องตลาดนะครับ นี่ สว่างกว่าจริงๆเห็นไหม นี่สว่างกว่าเห็นไหมแต่ถ้าเรามาดู Zeiss นะ Zeiss มันจะมืดกว่าหน่อยนะครับจริงๆ มืดกว่าหน่อยนะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมมืดกว่าหน่อยนะครับ โดยรวมแล้ว เราพอใจเราพึงพอใจซื้อแบบไหนซื้อแบบนั้นนะครับสองตัวนี้ราคาไม่ได้แตกต่างกันมาก Zeiss ก็อาจจะ 3,000 บวกลบแต่ผมว่าทุกวันนี้น่าจะแพงขึ้นแล้วนะเบลารุสมันไม่ผลิตละแต่ผมว่าคุณภาพตัวเบลารุสกับยุโรปตัว Made in ยุโรปที่ผลิตฮังการีหรือว่าตัวเบลารุสที่เป็น Discontinue ไปแล้วก็คุณภาพไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ผมว่า ทางบริษัท Zeiss เองก็น่าจะมีระเบียบหรือว่ามี คุณภาพที่ต้องผ่านเกณฑ์ระดับหนึ่งนะครับ ถึงจะออกมานำขายได้นะ ราคาเกรดคุณภาพไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ แต่เรื่อง ความหายากหรือว่าความ rare item แบบเบลารุสมันเลิกผลิตไปแล้วอาจจะราคาสูงนิดนึง 3,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยครับ3-4,000 แต่ยุโรปยังหาได้ทั่วไปนะครับ 3,000 บาทบวกลบนะ นิคอนพูดถึงบ้างนิคอนบ้างนิคอน XP นะครับ พูดถึงตัว XP นะ ตัว XP ปัจจุบันยังมีขายอยู่นะครับ อาจจะตัวละ 2,500 2,800 3,000 2,000 บาท 2,500 2,800 3,000 ประมาณนี้ยังหาได้อยู่นะครับ แล้วแต่คุณภาพแล้วแต่สภาพหรือว่ามือหนึ่งมือสองนะครับ อ่ะ เรายังไม่พูดถึงตัวที่ไม่มี XP นะครับ ตัวที่ไม่มี XP ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นตัวที่มี XP กับ Zeiss ตัวปัจจุบันนะครับ ตัวเบลารุสอ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ยาวนิดนึงนะครับ อยากให้ทุกท่าน ได้เห็นคุณภาพกล้องที่ เป็นคู่แข่งกันตลอดกาลนะครับ กินกันไม่ลงจริงๆคู่นี้ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม